บ้าเงินแล้วแม่แก้วไม่ได้
แม่ โอ้โห สีพาเทลซะด้วย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
เอ้าคลอดแล้วเหรอน่ะ
เฮ้ยไหนล่ะ
เฮ้ยทำไมกูมองเห็นหัวเด็กวะ
เฮ้ย ตาดีเหลือเกินนะ
อะไรอ่ะ
คงเป็น
ไม่ใช่
หัวไอ้เกี้ยวมันนั่นน่ะ
ต้องเรียกเกี้ยวด้วย
ลูกกอกลูกกอก
แม่แก้ว
น้องหม่อมแม่เอง
ฉันก็ออกมาตั้งแต่ฉากแรกๆแล้วนะ
ทำไม
ฉันสงสัย
สงสัยอะไรอ่ะ
ทำไมไอ้นี่ไม่พูดอะไรกับใครเลยอะ จะเลิกอยู่แล้วพูดไปแล้วเหรอ
ถามมาสิหนีเซี่ยวเซินเหมอมิงชื่อ
ว่า คนไทยไม่ใช่จีนเขาแค่แต่งหน้าไม่เฉินหลง
เออ
หม่อมแม่ไหวไหมเนี่ยเจ้าคะ
ไหวไหวสร้อยสวรรค์โอ้ย
ก็น้องบอกแล้วถ้าหม่อมแม่เหนื่อยนะก็เปลี่ยนรูปเป็นพี่มณีเถอะเจ้าค่ะ อย่าอยู่ในรูปนี้เลย
แก้วโอ้ ย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เธอทำไมเดินอย่างนั้นน่ะ
ทางมันเท
ทางมันที
ทางมันเทด้วย
นี่สร้อยสุวรรณจันทร
ทำไมเจ้าคะ
ถ้าแม่ไม่รักนี่แม่ไม่บอกเลยนะเนี่ย
อะไรเจ้าคะ
จะเตือนให้ฟังนะสิ
เจ้าค่ะ
ฟังนะ
จ้า
ถ้าไม่มีผัวอย่าไปรีบมีเชียว
ทำไมเจ้าคะ
ดูสิเนี่ยดูสิดู
ทำไมละทำไม
เห็นไหมเนี่ยเดินเนี่ย
โอ้โห
เดินก็ลำบากเนี่ยโอ้
อ๋อพอท้องแล้วมันลำบากนะเหรอเจ้าคะ
แม่แก้วเขาคงไม่รู้ตัวเสียว่าชุดเขาบางนะ
เห็นอะไรเขาแล้ว
ไม่รู้นะ
เห็นอะไรอ่ะ
ลองเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป โอ้โหหางม้าสั้นจูเชียว
อุ้ย
สมัยมอง
แป๊บหนึ่งลมกำลังมากำลั
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้
งเย็นเลย
นึกว่าเจ้าภาพเลี้ยงปลาร้าเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวดูนี่เห็นไหมเห็นไหม
ทำไมเจ้าคะ
นี่เดินก็ลำบากเนี่ยโอ้ย
โอ้โห
ดูเวลานั่งนี่
เออ
ไปยุงไล่กัด
นั่ง นั่งยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่เลยอะ
ไม่ง่วงอะใครมากางมุ้งให้เนี่ย โอ้ย
หม่อมแม่
เป็นไง ของม้าใหญ่ไหม
นี่ เห็นลำบากลำบนอย่างเงี้ยกี่เดือนแล้วลูกฮะ
อะไรนะเจ้าค่ะ
กี่เดือนแล้วลูก
ไม่รู้เจ้าค่ะนับไม่ทัน
หม่อมแม่ถ้าลำบากนะก็เปลี่ยนรูปเป็นพี่มณีสิเจ้าคะ
แม่แก้ว
ฮะ ให้เปลี่ยนเป็นมณีอีกแล้ว
เจ้าค่ะ
อย่าให้เปลี่ยนเลย
ทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะ
นี่อยู่ในร่างนี้ละดีแล้ว
ดีตรงไหนเรา
โอ้ยมันได้หลับได้นอนได้พักผ่อนบ้าง
แล้วเกิดเป็นมณีล่ะ
อยู่ในร่างมณีโหไม่ได้หลับเลยหลับเรียกหลับเรียก
อย่าสะกิดเขาบ่อยสิ
อยู่ในร่างนี้กูต้องสะกิด
อ้าว วิ่งหน้าตาตื่นมามีอะไร
ขอได้ชาเจ้าค่ะตอนนี้กองทัพยักษ์ของพระจักรยกกองทัพมาพระเจ้าค่ะ
เจ้าอาเจ้าอา
ของทัพยักษ์
ยักษ์
เสด็จพ่อ
กองทัพมา
แย่แล้ว
นี่เจ้าอาพระจักรยกกองทัพมาในครั้งนี้
แล้วทำยังไงดีลูก
สร้อยสุวรรณจันทรต้องเป็นต้นเหตุแน่ๆเลยเพคะเพราะฉะนั้น น้องสร้อยสุวรรณจันทรจะขอรับอาสาออกไปเจรจาศึกกับเจ้าอาพัทจักรเองนะเพคะ
ไม่ได้เจ้าเป็นหญิง พี่เนี่ยจะไปรับศึกกับพวกยักษ์พัทจักรเองเสด็จพ่อลูกขอไปพระเจ้าค่ะ
มันอันตรายนะลูกนะ
อุ้ยไม่ได้เลยเจ้าค่ะพระปิ่นทอง
แต่นี่ไม่มีใครไปแล้ว
พระปิ่นทองจะไปสู้กับพวกยักษ์ได้ยังไงเลยเจ้าค่ะตัวแค่นี้
แต่ใครจะไปแม่แก้วท้องอยู่
ก็ต้องเป็นแก้วนี่แหละเจ้าค่ะ
ไปไม่ได้เหรอ
เอ้า
แก้ว
เจ้าค่ะ
แล้วหนูท้องขนาดนี้ เกิดไปคลอดกลางทางมาทำยังไงล่ะลูก
หม่อมพ่อก็ไปสู้พวกยักษ์ไม่ไหวหรอกเจ้าค่ะ
มีหมอตำแย
พวกยักษ์นี่มัน
หมอตำแย
ตัวใหญ่
อ๋อ
เอาหมอไปด้วยเหรอไม่ก็ดีเหมือนกันนะแม่แก้วงั้นเอาหมอไปด้วยเผื่อไปคลอดอยู่กลางทาง
เออ เดี๋ยวขอดูตัวก่อนเจ้าค่ะ
ได้
ไปเอาใครที่ไหนมี
ไป หมอตำแย
เออ โอ้ย
เร็วเร็วเข้าหมอ หมอเร็วเข้าหมอ ว้า
เฮ้ย อุ้ยต้องชนทุกจุวันเลย
น่าจะหยุดซะมั่ง
ไหนไหนหมอ
ไปพาใครมาเนี่ย
เนี่ยหมอตำแย
ยายยายทำก็อะไรยาย
อ้าวนี่อีวาสีที่ทำเสน่ห์นี่
เอ้ย
กูจำมึงได้
เฮ้ย
ไม่ใช่เจ้าค่ะ
ใคร
อันนี้หมอน้ำแย่
ชื่ออะไร
สมควร
โอ้ย
โอ้
สมควรนะแม่กู
เออ ชื่อเขาก็เหมือนกัน
ไม่ได้ไม่ได้ ไปทำคลอด
ได้
มานี่มา มานี่มา
ไหนคนไหนอ่ะ แม่แก้วเลยนะโอ้
นี่เหรอหมอตำแย นี่
แม่จะโว้ยไอ้หาลูกแฝดตัวนี้วันเนี้ย
เฮ้ย
ก็สงสัยว่าเด็กพิการว่ะ
มึงรู้ได้ไง
มีอยู่ขาเดียว
ไม่ใช่นะหางแม่แก้วเขา
เอาเหรอ
ยังไม่คลอด นี่ทอดจำคลอดได้ใช่ไหม
เข้าใจแล้วครับ
ไม่กินลกลูกแม่นะ
ไม่กินไม่กิน
ไม่กินใช่ไหม
คนไม่ใช่ปอบ
โอเค งั้นยกทัพเลยเจ้าค่ะผม
ปิดทองไปเถอะลูก
แย่มากเลย